สวัสดีค่ะ ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากกดไลค์ให้แหน่จ้ากดไลค์เป็นกำลังใจกันค่ะ คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เรื่องนี้ก็คิดข่อยคิดอยู่เด้ คิดอยู่หลายมื้ออยู่ว่าสิเว้าบ่เพราะข่อยย้านคลิปข่อยติดเหลือง เพราะว่ามีอยู่คลิปหนึ่งอยู่ที่ข่อยติดติดเหลืองแหมติดเหลืองคือสิเป็นการจำกัดการมองเห็น เอาก็ลองเว้าให้เพิ่นเบิ่งก็เว้าเอาคำเว้าเลี่ยงๆเอา ปัจจุบันเนี่ย เพิ่นก็มีปัญหากลุ้มใจอันนี้หลายบ่รู้ว่าเพราะว่าสามีเพิ่นสิมาเพิ่นบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเอามาฟังเรื่องเพิ่นกัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นแม่ค้าขายของนี่แหละ เพิ่นก็อ่อนเพิ่นขายเพิ่นขายโจ๊กแหม เพิ่นก็มีการคุยเว็บเดตคุยเรื่อยเพราะเพิ่นเป็นแม่ฮ้าง มีลูกติดผู้หนึ่งลูกเพิ่นก็ทำงานแล้วแหละ อยู่นำกันล่ะกับแม่แต่ว่าลูกก็ไปเฮ็ดงานเจ้าของก็ขายยามขายแบบตอนยามมื้อเช้าดึกๆน่ะแหม ลูกก็สิเอาไปส่งแล้วก็เลาก็สิเอาไปพอยามกลับมาเลาก็สิเข็นรถกลับมาเพราะมันเบาเลาว่า มันก็รายได้มันก็ละดีระดับหนึ่งอยู่ว่าซั้นเพิ่นก็มีการออนเว็บเดตคุยเว็บเดตไปล่ะ เพิ่นก็ว่าก็เคยมีฝรั่งมาหามานี่อยู่แต่ว่าก็คือมันบ่ถูกตาแหมบ่ถูกตาบ่เข้ากัน ก็คือเซายุติความสัมพันธ์จนมาพ้อผู้ฝรั่งผู้หนึ่งเป็นฝรั่งสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งคนนี้เพิ่นมีลูกสองคนเพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทเพิ่นมีเงิน หลังจากคุยกันมาเป็นปี ฝรั่งก็เลยว่าสิมาหา การฝรั่งนี่รู้อยู่เดะว่าผู้หญิงเฮ็ดงานอิหยังทำงานอิหยังฝรั่งเลยบอกว่า ฉันจะไปหาเธอ เธอได้เคยคุยกันนะว่าเธอขายของได้กำไรมื้อละเท่าใดจั่งซี้นะเลาก็บอกว่าได้กำไรมื้อละแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งบ่เกินนี้ดอกว่าซั้นฝรั่งก็เลยเสนอว่าฉันสิฉันสิมาเดือนหนึ่งฉันสิพาเธอไป ฉันสิพาเธอไปเที่ยวอยู่ในไทยอะแหละถ้าเธอจะไปกับฉันก็คือเพิ่นสิให้ค่าแบบว่า ตีไปเป็นฝรั่งตีให้มื้อละพันแต่ฝรั่งสิให้ห้าหมื่นไปเที่ยวไปหยังนำกันนี่แล้วว่าเธอจะไปบ่ถ้าเธอบ่ไปก็คือ ฉันก็สิมาอยู่นำเธอเท่าที่เธออยู่ได้นอกนั้นฉันก็สิไปเที่ยวของฉันเราก็เลยมาคิดว่า มันเป็นโอกาส ถ้าเราบ่ไปเพราะว่าฝรั่งสิมาอยู่เดือนหนึ่งถ้าเราบ่ไปเวลาที่เหลือฝรั่งก็สิไปอยู่กับผู้อื่นจั่งซี้แหมเราก็เลยว่าไปปึ๊บข้อยก็ว่ามันเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วเนาะจ้าเราก็เลยไปก็ไปเที่ยวไปหยังนำกันนี่แหละ ฝรั่งพอฝรั่งจะกลับฝรั่งก็ให้อีหลีให้ให้เงินห้าหมื่น ฝรั่งกลับไปก็มีการพูดคุยกันอยู่ฝรั่งก็ว่าเออฉันชอบเธอเด้อ ฉันที่แบบว่า ดูดูแลแม่ฝรั่งก็ว่า ฝรั่งก็ขอเป็นแฟนแล้วก็ดูแลเรา ฝรั่งก็แบบ ให้ค่าใช้จ่ายนี้เราแต่เราเพิ่นก็บ่ได้ห้ามได้ว่าเรื่องขายของขายหยังฝรั่งว่าถ้ามันเป็นความสุขของเธอเธออยากขายเธอก็ขาย อ่าแต่ว่าก็อย่าเฮ็ดหลายอย่าหักโหมเจ้าของขายให้มีมื้อพักแหน่แต่กี้แบบว่าแล้วว่าเราขายอะ เราก็สิบ่ค่อยหยุดแหมบ่รู้เราสิไปหยังซี้นะเราก็สิขายตลอด ก็ พอต่อมาก็คบกันมาเรื่อยๆเนาะฝรั่งเราก็ว่าฝรั่งก็ดีอยู่ ก็มีการแบบว่าบ้านบ้านเรามันเป็นบ้านเราเองเนาะ ฝรั่งก็ต่อเติมเฮ็ดให้ใหม่ปรับปรุงรีโนเวตเฮ็ดให้ใหม่ แต่กี้เลาสิมีแต่มอไซค์เลาบ่มีรถยนต์ฝรั่งก็ซื้ออั่นแบบมีมื้อหนึ่งว่าซั้นหมู่เลาอะสิขายหมู่เลา เพิ่นเพิ่นเลิกกันกับผัวผัวผัวคนไทยนี่แหละบัดทีนี้รถเพิ่นมีหลายคันเพิ่นส่งบ่ไหวเพิ่นก็เลยมาถามว่าเพิ่นเอิ้นเลาว่ามาดามเนาะมาดามว่าซั้น อันรถรถฉันนี่ ฉันเลิกกับผัวแล้วแบบฉันส่งบ่ไหวมันหลายคันสิเอารถฉันบ่รถคันนี้ฉันส่งมาสองปีแล้วแบบว่า เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เอาหยังนะเพิ่นก็เอาว่าให้ไปส่งต่อเลยแล้วเพิ่นก็แบบว่า ขอค่านี่ล่ะแค่ว่าหมื่นห้าเราก็คุยกับฝรั่งฝรั่งก็โอเค ก็ไปเฮ็ดฝรั่งก็ไปตีไปไปอั่น นั่นให้มาเรียบร้อย <coughs> แล้วก็ รายเดือนนี่เขาก็ให้พออยู่ต่อมาบัดนี้ ฝรั่งก็เลยบอกว่าว่าเซาขายเซานี่เซาขายเซานี่ซะเพราะว่าเธอก็บ่ได้มีภาระอิหยังซี้นะเลาก็เลยเซาขายเลยเซาเฮ็ดเวียกบัดนี้พอเซาเฮ็ดเวียกแล้วมีรถเออก่อนหน้านั้นน่ะวันเกิดมันมีอยู่ปีหนึ่งวันเกิดเลา ฝรั่งมาฝรั่งเลยว่า ซื้อทองให้เลาแหม สิซื้อทองให้เลาสามบาทสร้อยเลาเลยบอกว่า ถ้าสิซื้อให้ฉันสามบาทฉันขอว่าเป็นคอหนึ่งบาทเป็นแขนสองบาทฝรั่งก็โอเค ฝรั่งก็ซื้อให้เลาตามนั้น แล้วก็ พอพอเลาบ่เฮ็ดงานแม่นบ่บัดนี้คนมีรถมันก็มีขาเนาะมันก็ไปหั้นไปนี่เนาะ บ่บ่ค่อยอยู่บ้านเดะไปหั้นไปนี่เลยไปรู้จักซุมกลุ่มหนึ่งว่าซั้น ไปรู้จักกันโดยบังเอิญดอก บัดนี้ก็เขาก็มักเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นนั่งเล่นก็เลยถามเขาว่าหมู่เจ้าเฮ็ดหยัง ก็เลยไปรู้ว่า เขาอั่นเขาเล่นนั่น หมู่เจ้าข้อยบ่อยากใช้คำนี้หลายแหมเพราะว่า ข้อยย้านข้อยติดอันนั้น YouTube ยี่กี่แหมหมู่เจ้ารู้จักบ่ มันสิมีซุมื้อ มันสิมีซุมื้อมื้อหนึ่งแบบว่าหลายรอบอิหยังซี้ล่ะ <coughs> ออกทุก จักนาทีสิบห้านาทีล่ะสิเป็นจั่งซั้นล่ะ แล้วเห็นที่แรกอะ <coughs> เห็นเขาเล่นเขาก็เบิ่งซื่อซื่อเลาก็หัวเลาก็ว่าแต่เขา บัดนี้พอเห็นมันไปอยู่นำเขาซุมื้อเนาะไปนั่งเล่นไปนั่งเล่นนั่งหยังนำเขาเขาก็เป็นร้านเสริมสวยนำจั่งซี้ล่ะ เลาก็ไปนั่งเล่นไปเฮ็ดผมไปหยังไปมาเลาก็เลยเล่นคือเขาแหมเล่นไปเล่นมา พอมารู้ตัวอีกทีแล้วว่า เงินอยู่ในธนาคารน่ะก็บ่เหลือเลาว่าโอ๊ยเรามีเก็บมีเงินเก็บเป็นล้านเลยหลักล้านเลยเดะเงินเลาก็บ่เหลือ จากที่ว่าเคยคุยกันกับผัวเลาก็เริ่มแบบว่ามาติดนี่มานั่งอยู่แต่ร้านนำเขามานอนเล่นมานี่เล่น ก็บ่ค่อยสนใจผัว ผัวจนผัวได้ออกปากนะว่าเป็นหยังตอนนี้ฉันโทรหาเธอเธอคือบ่ว่างเธอคือบ่อยากคุยกับฉันแหมก็บ่อยากคุยเพราะว่าอยากเบิ่งตัวนี้เพราะมันสิคือจั่งข้อยบอกมันบ่สิออกทุกสิบห้านาทีก็สิเบิ่งตัวนี้สนใจแต่ตัวนี้อันนี้เข้าใจกันเด้อข้อยเว้าออกหลายบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปข้อยสิติด ก็สิสนใจตัวนี้อยากใช้โทรศัพท์นี่แหม อยากใช้โทรศัพท์อยากมาเบิ่งอันนี้หลายกว่าบ่ค่อยสนใจผัว พอในเงินบ่มีแล้วเนาะ เอา คือบ่เข็ดเดะบ่บ่บ่จื่อบ่จำคนมันติดคักเนาะ ก็เลยเหลือทองแม่นบ่เหลือทองอยู่สามบาท ตอนแรกก็เอาไปจำเส้นหนึ่งก่อนจำมานี่ ทองมันขึ้น ก็เลยแบบว่าเจ้าของจั่งใดของมีปัญญาแต่ก็ขาย <coughs> สร้อยก็ขายสร้อยแขนก็ขายสร้อยคอก็ขาย จนว่าหมดบ่มีจนได้ยืมเขาใช้เพราะผัวโอนมาผัวก็จะให้เดือนละห้าหมื่นก็ไปคืนเขาแต่ว่าที่จริงอะเงินเราเหลือจนแบบว่าบ่นั่นเลยเดะบ่ได้ใช้บ่ได้หยัง อืมลูกชายน่ะ ขนาดว่าแม่มีเงินลูกเลาดีเดะลูกเลาก็ว่าให้แม่เดือนละ สามพัน สามพัน แหมให้แม่ใช้ให้แม่หยังแบบว่าเขาไปว่าเป็นค่าน้ำนมค่านี่เขาเนาะอืมลูกเลาดี แล้วก็ทีนี้ ปัญหามันสิมาตอนนี้ล่ะ วันเกิดเลานี่เดือนกุมภานี่ฝรั่งจะมา บัดนี้ในการคุยกัน ฝรั่งเลยบอกว่า เพิ่นสิเปลี่ยนสร้อยให้เลา เปลี่ยนสร้อยแบบ สิเปลี่ยนให้เส้นใหญ่กว่าเก่าแหม สิเอาให้ดีกว่าเก่าให้ใหญ่กว่าเก่าแล้วก็ว่าสิมาซื้อแหวนสิซื้อแหวนเพชรให้เลาพร้อมอืม นี่ล่ะปัญหาคือตอนนี้คือสร้อยเลาบ่อยู่แล้ว เพราะว่าเลาคิดไว้เลยว่าฝรั่งจะตีเปลี่ยน เพิ่นจะเปลี่ยนเป็นเส้นใหม่ให้ใหญ่กว่าเก่าบ่ว่าบ่แม่นว่าเราซื้อเพิ่มเดะเปลี่ยนเดะ นั่นล่ะเลาเลยว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าเลากลุ้มใจแรงแหมว่าเฮ็ดจั่งใด ถ้าว่า <coughs> เราก็บอกกับฝรั่งอยู่ว่า <coughs> ซื้อซื้อเพิ่มเป็นหยังแบบว่าบ่ต้องเอาไปเปลี่ยนฝรั่งก็ว่า <coughs> แล้วฝรั่งก็ว่ามันเก่าแล้วฉันอยากเปลี่ยนเป็นแบบว่า <coughs> โทษเด้อจ้ะ เปลี่ยนเป็นลายทันสมัยอันที่มันมันนี่ก็เทิมอันนี้ก็เปลี่ยนซะมันหลายปีแล้วอิหยังซี้นะนี่ล่ะปัญหาเราบาดนี้ เราสิเอาสร้อยมาแต่ไสเพื่อสิไปให้เปลี่ยน เราเคยถามอั่นหยิบยืมหมู่เดะว่าอันนี้ได้บ่เอาขายแก้หน้าไว้ก่อนแบบว่า มันก็บ่มีคนมีแหมแล้วก็ซุมื้อนี้เนาะมันบาทหนึ่งมันก็สี่หมื่นแล้วเนาะมันก็สี่หมื่นแล้วผู้ใดสิไปเอานั่นให้ผู้ใดสิมามีให้เราไปแล้วก็คือเอานี่แบบเขาจำลายได้เดะเขาจำลายเขาจำลายจำหยังได้จั่งซี้นะก็สิเฮ็ดจั่งใดแหมปัญหามันหลากหลายเราเลยกลุ้มใจเราก็เลยแบบเราก็รู้อยู่ดอกว่าบ่มีผู้ใดช่วยเลาได้คือนี่เรามาระบายเรามาเว้าฟังซื่อเลาก็เอามาเตือนล่ะถามว่าทุกมื้อนี้เลาเซาเล่นบ่บ่เลาก็เรื่อยๆอยู่เลาก็หวังว่าสักมื้อหนึ่งแบบว่าเลาสิถูกเป็นแจ็กพอตแหมเป็นถูกเป็นแจ็กพอตถูกเป็นตองจั่งซี้พอสิว่าได้มาเอามาซื้อแทนอ่างหน้าเลาว่าเลาว่าโอ๊ยข้อยไปไปสวดมนต์ซุมื้อข้อยอธิษฐานว่าซั้นว่าซั้นข้อยเลยว่าโอ๊ยข้อยก็บอกกับเลาอยู่ว่า อันแนวจั่งซี้เพิ่นสิช่วยเจ้าอยู่บ่ว่าซั้นข้อยก็บ่รู้ข้อยบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดว่าซั้นมันผ่านไปแล้วแหมยายแอว่าซั้นอันนี้ก็คือเอาเลาก็เอามาเว้ามาระบายข้อยก็เลยว่าเออคันในเมื่อทุกคนน่ะถ้าผู้ใดเว้าให้ข้อยฟังข้อยก็สิเอามาเป็นเคสเดะเอามาเป็นคลิป ทุกคนก็รู้กติกาเนาะจ้ะนั่นล่ะ อันนี้ก็เอามาเตือนกันเป็นอุทาหรณ์ไว้ว่าหมู่เจ้าอย่าหลงวังวนในนี่ถ้าหลงวังวนแล้วมันออกบ่ได้เนี่ยเลาก็กลุ้มใจอยู่ข้อยเลยว่าถ้าผัวเจ้ารู้จั่งใดเลาก็ว่าบ่รู้เลาก็คาดการณ์บ่ออกคือกัน เพราะว่าผัวเลาบ่เคยแบบว่าบ่เคยมีโมเมนต์สูนบ่เคยมีโมเมนต์ว่าให้กันแหมเลาย้านแบบว่าผัวเลาตัดเลาแหมตัดเลาแบบตัดจนปดถ้ารู้ว่า เอามันเป็นอิหยังมันเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้แหมถ้าบ่มีก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเลาก็ว่ารอถึงมื้อนั้นก่อนถ้ามื้อฮอดมื้อนั้นมาก็อาจสิมาเว้าให้ฟังเลาก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นอย่าให้เขาทิ้งเลาจั่งซี้แหมนั่นล่ะ เอาก็มาเว้าฟังซื่อหมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใดหมู่เจ้าก็คอมเมนต์มาก็ฝากช่องฝากกดไลก์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆให้หมู่เจ้าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงกันทุกคนเนาะจ้ะโชคๆหมานๆปีใหม่ปังๆปังๆจ้าขอบคุณ